สวัสดีครับ AONECARSTUDIO ครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่นอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า SRV นะครับ ลูกค้าติด ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันเลยครับ มาที่ฟังก์ชันแรกนะครับ เท้าเตะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันดูดล่างนะครับ ครับผม มาดูที่โช้คครับ ท่อยางกันน้ำนะครับ ส่วนกรเป็นกรเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ เบ้าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ไม่เจาะเพิ่มครับ เดี๋ยวมาดูตอนเตะปิดครับ ครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานจาก การเปิดจากฝาท้ายนะครับ ครับ ปิดนะครับ เวอร์ชันดูดล่างตัวนี้ ปิดนุ่มนะครับ ไม่ค่อยกระแทก ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าคอนโซลกันนะครับ นี่ครับสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ไม่เจาะเพิ่มนะครับ กดค้างนิดนึงครับ เดี๋ยวปิดครับ กดค้างเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ตัวนี้สั่งงานด้วยรีโมทได้นะครับ กดคลายล็อก3ครั้งครับ ครับ ปิดก็คลายล็อก3ครั้งนะครับ ครับผมสนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ AONECARSTUDIO ครับ ขอบคุณครับ